ตอนที่สามสิบสี่ นี่คืออะไรคะ งานวิจัยหรอคะ ขอโทษสำหรับความอวดดีของผมนะครับ แต่ผมได้ยินมาว่า อาการป่วยของสิงโตสีน้ำเงินที่กำลังทุกข์ทรมานอยู่ คล้ายๆกับโรคอุดตันครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะช่วยได้ไหม แต่นี่นะเป็นวิธีการรักษาโรคอุดตันครับ อะไรนะคะ คือคือคุณหมายความว่าอะไรนะครับ ที่บอกว่าโรคอุดตันเนี่ย คุณหมายถึง ก่อนอื่นเลย ผมต้องขอโทษที่ปิดบังตัวตนของผมด้วยนะครับ อะไรนะคะ ปิดบังตัวตนหรอคะ ผมชื่อเอลริก เมวินเจอร์ ผู้นำตระกูลเมวินเจอร์ ดยุคดวงดาวผู้เจิดจรัสครับ ดาวผู้เจิดจรัส มันเป็นตำแหน่งชนชั้นสูงที่มอบให้อัสดอน เมวินเจอร์ ผู้วิเศษแห่งดวงดาว หลังจากที่เขาได้รับชัยชนะจากสงครามการต่อสู้กับพวกเดมอน มันเป็นฉายาที่สะท้อนถึงแสงอันเจิดจรัสของเขา ที่เปล่งประกายออกมายามอยู่ในสนามรบ ถึงแม้ตัวฉายาเองจะไม่ได้มีพลังอำนาจอะไร แต่ชื่อนี้ก็เป็นตำแหน่งที่แสดงได้ถึงความรุ่งเรือง ที่ได้เปล่งรัศมีอันเจิดจรัส นั่นแหละ คือฉายาของดยุคดวงดาวผู้เจิดจรัส ถ้าคุณหมายถึง คนที่ควรจะมีอาการโคม่าอยู่ในโรงพยาบาลหลวงนั่นหรอคะ แต่จากที่ฉันได้ยินมา คนคนนั้น ผมมีสถานการณ์ที่ผมไม่สามารถบอกคุณได้นะครับ แต่ว่ามันเป็นความจริงที่ผมก็เคยต้องทนทุกข์ทรมานจากโรคอุดตัน จนกระทั่งเมื่อไม่นานมานี้เหมือนกัน และตอนนี้ก็อย่างที่คุณเห็นครับ ถ้าถ้าถ้างั้น สิ่งที่คุณกำลังถืออยู่ เป็นวิธีการรักษาที่ผมสร้างขึ้นมาจากการวิจัยร่างกายของผมเอง หลังจากที่ผมรักษาหายแล้วนะครับ ดังนั้นโรคของสิงโตสีน้ำเงินที่คล้ายๆกับโรคอุดตัน มันก็น่าจะพอช่วยอะไรได้บ้างครับ คุณไม่ได้บอกหรอกหรอกครับว่า คุณจะกลับไปจัดการพวกคนที่มันทำให้คุณเจ็บปวด มันจะไม่น่าเศร้าเกินไปหรอครับ ถ้าสิงโตสีน้ำเงินไม่ได้ตื่นขึ้นมาดูฉากที่คุณกำลังจัดการพวกนั้นนะครับ ฉัน ฉันจะตอบแทนความเมตตาของคุณอย่างไรดีคะ ไม่ต้องห่วงหรอกครับ เดี๋ยวผมจะขอความช่วยเหลือจากคุณเร็วๆนี้แหละครับ ถ้างั้นเพื่อเป็นการตอบแทนถึงแม้จะเล็กน้อยก็ตามฉันอยากจะช่วยคุณตอนนี้เลยค่ะท่านริกไม่สิท่านเอลริกคุณอยากให้ฉันทำให้คุณกลายเป็นฮีโร่ไหมคะ เคลียร์พื้นที่เพื่อเตรียมรักษาคนไข้หน่อยนี่มาช่วยฉันตรงนี้หน่อยจ้า แต่ว่านะมันจะไม่เป็นไรแน่หรอที่มาเปิดเผยตัวตนแบบนั้นน่ะคนที่ชื่อพอลต้องพยายามหาตัวฉันไม่ทางใดก็ทางหนึ่งแน่ฉันฆ่าหมาป่าเสือเงินไปเยอะขนาดนั้นและเขาก็เป็นคนประเภทที่เกลียดความพ่ายแพ้ซะด้วยยิ่งไปกว่านั้นเวทมนต์ของฉันมันเป็นเอกลักษณ์มากตัวตนของฉันก็คงจะถูกเปิดเผยเมื่อฉันจัดการคว่ำโรงเรียนสำเร็จแล้วนั่นแหละดังนั้นเจ้าก็เลยจัดฉากซะเลยเพราะยังไงยังไงเจ้าก็จะต้องถูกเปิดเผยอยู่แล้วงั้นหรือมันก็เป็นเหตุผลหนึ่งแหละแต่เพราะถ้าฉันช่วยสิงโตสีน้ำเงินแล้วมันคงจะช่วยในการฟื้นฟูตระกูลเมวินเจอร์ได้เป็นอย่างมากในอนาคตแน่เจ้าไม่ได้ทำแค่จัดฉากประโคมสปอตไลท์ชุดใหญ่ไฟกระพริบแต่ยังจะทำฐานที่ยืนให้มั่นคงมากขึ้นด้วยอีกละสิข้านึกว่าเจ้าจะมีพรสวรรค์แค่ด้านเวทมนต์แต่เจ้าก็หัวดีด้านกลยุทธ์ด้วยเหมือนกัน ท่านจะไปแล้วหรอคะท่านน่าจะอยู่ต่ออีกหน่อยนะคะไม่เป็นไรครับผมอยู่รบกวนคุณมานานแล้วครับพวกคุณน่าจะสามารถกลับไปใช้ชีวิตได้ตามปกติในอีกไม่นานแล้วด้วยขอบคุณนะคะถ้าไม่ใช่เพราะคุณช่วยจัดการพวกเจ้าคนไม่ดีนั่นละก็ขอบคุณที่ทำงานอย่างหนักนะครับผมไม่มั่นใจเลยว่าจะแสดงความขอบคุณท่านอย่างไรดีให้คู่ควรนะครับอยู่ดีๆทำไมถึงทำหน้าตาเศร้าสร้อยแบบนั้นล่ะครับผมบอกไปแล้วนี่นาว่าผมก็แค่ทำตามหน้าที่นะครับผมเชนอัศวินแห่งตระกูลวายจะไม่ลืมบุญคุณครั้งนี้อย่างแน่นอนครับ ผมบอกไปแล้วนี่นาว่าไม่จำเป็นต้องทำถึงขนาดนั้นก็ได้ครับใช่แล้วไอ้หมาตัวนี้มันทำไปเพราะอยากได้เงินค่าจ้างแค่นั้นแหละแก หุบปากไปเลยนะ แล้วคุณจะทำอะไรต่อไปหรอครับเช่นถึงแม้นี่จะเป็นการกระทำของพอลวายแต่มันก็ยังคงทำให้ตระกูลวายแปดเปื้อนอยู่ดีผมในนามของตระกูลวายจะช่วยคนพวกนี้จนทุกอย่างเสร็จสิ้นก่อนครับหลังจากนั้นก็จะมุ่งหน้าไปยังเมืองคานอยกับคุณหนูครับดังนั้นแผนของพวกเขาก็คือจะทำให้ประชาชนรู้สึกไม่พอใจกับเรื่องนี้พูดอีกอย่างก็คือชื่อเสียงของพอลวายจะยิ่งเสื่อมเสียในวงกว้างมากขึ้นอีกผู้หญิงคนนั้นเจ้าเล่ห์มากกว่าที่ข้าคิดไว้เมื่อเทียบกับหน้าตาไร้เดียงสาของนางนะ ความรับผิดชอบ นี่แหละคือความรับผิดชอบของชนชั้นสูง ขอบคุณนะครับท่านนักเวทหนูอยากจะเป็นนักเวทตอนที่หนูโตขึ้นจังเลยค่ะ
แล้วแวะมาอีกนะคะ
ขอบคุณมากเลยครับ
เอ่มความรับผิดชอบกับเพนะเซ่มันก็แค่ความยุติธรรมแค่นั้นแหละ
เอาล่ะตอนนี้พวกเราไปหาท่านคณบดีที่รักกันดีกว่าฉันว่าฉันบอกให้แกไปจัดการเอาสิทธิ์การขุดสำรวจรังมาให้ได้ต่อให้ตระกูลเนเรสเตอร์จะขวางทางก็เถอะแล้วนี่แกมัวทำอะไรอยู่ผมขอโทษครับชอนเนเรสเตอร์มันกล้าดียังไงถึงมาขวางทางคนที่คอยช่วยเหลือมันมาตลอดฉันจะไม่อนุญาตให้มันก้าวเท้าเข้ามาในโรงเรียนแม้แต่ก้าวเดียวไปหาทางเอาสิทธิ์มาให้ได้ต่อให้แกต้องใช้สื่อหรือติดสินบนคนระดับสูงไปหาทางทำให้สำเร็จสิโว้ยไอ้บ้าเอ้ยอีกสามวันจะถึงการเลือกตั้ง headmaster ฉันจบเห่แน่ถ้าฉันไม่ได้รับสิทธิ์การขุดสำรวจรังก่อนหน้านั้นคุณช่วยพูดทบทวนสิ่งที่คุณเคยบอกผมอีกครั้งได้ไหมในที่สุดคุณก็ตัดสินใจร่วมมือกับพวกเราแล้วหรอครับตอนที่สามสิบห้าความเดิมตอนที่แล้วเอลริกกำจัดหมาป่าสีน้ำเงินที่ถูกส่งมาโดยพอไวได้สำเร็จและปกป้องเมืองเอาไว้ได้หลังจากเหตุการณ์คลี่คลายเขาก็เปิดเผยตัวตนที่แท้จริงต่ออิซาเบลมอบวิธีการรักษาโรคอุดตันให้กับเธอและตัดสินใจเดินทางแยกกันเอลริกผู้ซึ่งถูกสรรเสริญว่าเป็นฮีโร่แห่งเมืองลาเซนเต้มุ่งหน้าเดินทางสู่เมืองหลวงแห่งจักรวรรดิเพื่อเตรียมจะสร้างความอับอายให้แก่บารักแต่สิ่งที่กำลังรอต้อนรับเขาอยู่ไม่ได้มีเพียงใบหน้าที่กำลังยิ้มแย้มเท่านั้นคุณจะทำให้ผมได้เป็น headmaster ใช่ไหมคุณมีแผนจะทำให้ผมได้สิทธิ์ในการขุดเจาะรังมังกรได้อย่างไรกันล่ะลาซูรีการเตรียมทุกอย่างเสร็จสิ้นแล้วที่ผมต้องการตอนนี้ก็มีแค่การยินยอมจากคุณเท่านั้นคุณตัดสินใจว่าจะร่วมมือกับพวกเราหรือยังล่ะคุณสามารถทำสิ่งที่แม้แต่พวกเราก็ยังทำให้สำเร็จไม่ได้ให้เป็นไปได้จริงๆหรือทำได้อย่างไรกันล่ะถ้าคุณไม่เชื่อพวกเราก็ดูเหมือนพวกเราจะไม่จำเป็นต้องทำข้อตกลงกับคุณเหมือนกันนะท่านคณบดี มันไม่ใช่ว่าคุณเป็นเพียงคนเดียวที่สมัครตำแหน่ง headmaster ซะด้วยสิ ผมเชื่อพวกคุณ แล้วคุณต้องการอะไรล่ะ ก็ง่ายๆ สนับสนุนพวกเรา ซีเอสตา มันง่ายมากเลยใช่ไหมล่ะ ถ้าเทียบกับสิ่งที่คุณต้องการน่ะ ท่าน headmaster แค่นั้นเองหรือ ฮ่า ฮ่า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  แค่นั้นก็เพียงพอแล้ว ฮ่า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  นี่เธอได้ยินข่าวลือหรือเปล่า
ข่าวลืออะไรหรอ
เธอรู้จักเมืองเล็กๆที่ชื่อลาเซนเต้ป่ะ ฉันได้ยินว่าตระกูลสิงโตสีน้ำเงินก่อปัญหาครั้งใหญ่จนเมืองป่นปี้ไปเมื่อไม่นานมานี้เอง
เป็นการทะเลาะเบาะแว้งภายในหรือเปล่า มันก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้นะ สำหรับพวกสิงโตที่มักใช้ความรุนแรงกันอย่างเปิดเผย โดยไม่สนใจประชาชนทั่วไปอย่างพวกเราน่ะ
แต่เธอรู้อะไรไหม มีคนตายมากมาย บ้านเมืองก็ถูกเผาวอดวายไปเยอะมาก
อะไรนะ ช่างโหดร้ายมากเลย
แต่ว่านะ มีนักเวทปรากฏตัวออกมา แล้วกำจัดผู้คนชั่วไปจนหมด
อะไรนะ มีนักเวทมหัศจรรย์แบบนั้นอยู่ด้วยหรอ ใครกันน่า
ตามข่าวลือนะ เขาค่อนข้างเป็นหนุ่มรูปหล่อเลยฉันได้ยินว่าตอนนี้เขาถูกเรียกว่าฮีโร่แห่งลาเซนเต้
พวกเราไม่ได้ยินอะไรอย่างอื่นเลยนอกจากเรื่องของเจ้าตั้งแต่ที่พวกเราเข้ามาในเมืองหลวง พวกมนุษย์นี่บ้าบอกับเรื่องฮีโร่พวกนี้จังเลยเนาะ
ฉันอุตส่าห์จะกินข้าวให้อิ่มจนพุงกาง เพราะฉันเพิ่งกลับมาเมืองหลวงหลังจากที่ไปอยู่ที่อื่นมาตั้งนาน แต่ว่านะ ทำไมแกถึงอยู่ในท่านั้นน่ะ เมฟิ จริงๆฉันบอกให้เธอลดดีกรีความอวยยศเวอร์วังลงมาแล้ว แต่ท่าทางเธอจะจัดหนักจัดเต็มกับการปล่อยข่าวลือแฮะ
คุณอยากจะให้ฉันช่วยทำให้คุณกลายเป็นฮีโร่ไหมคะ
คุณหมายถึง
ไม่มีอะไรจะดีไปกว่าเรื่องเล่าของฮีโร่ที่สร้างความประทับใจให้กับสาธารณชนหรอกค่ะ ฉันมั่นใจว่ามันจะต้องช่วยคุณได้อย่างแน่นอน เมื่อคุณเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของคุณในอนาคต แน่นอนว่าฉันก็จะสามารถสร้างรากฐานที่มั่นคงได้ ในขณะเดียวกันก็กดดันพอล วาย ไปด้วยเช่นกันค่ะ มันจะช่วยฉันได้งั้นหรอ นี่มันช่วยฉันได้จริงๆใช่ไหม คุณหนู
ฉันได้ยินว่าเขาช่วยชีวิตดอกไม้ไร้กลิ่นคนนั้นด้วย
ลูกสาวของสิงโตสีน้ำเงิน ผู้ซึ่งเคยเกือบจะได้เป็นองค์หญิงพระชายา
นายได้ยินเกี่ยวกับเรื่องฮีโร่แห่งราเซนเต้หรือเปล่า
ฉันได้ยินว่าเขามุ่งหน้ามาที่เมืองหลวงด้วยนะ บ้าจริง หรือพวกเขาสองคนนั้นจะเดทกันอยู่ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ฉันสงสัยจังเลยว่าเขาเป็นใคร
ฉันได้ยินมาว่ามกุฎราชกุมารยังรักเธออยู่ด้วยสิ
ฉันได้ยินว่ามันเป็นเรื่องเสื่อมเสียเกียรติสำหรับตระกูลเวทมนต์อันสูงส่งด้วยนะ
ว้าว เรื่องรักสามเศร้าเหรอเนี่ย
พวกเขาเปลี่ยนจากเรื่องเล่าฮีโร่ให้กลายเป็นนิยายรักโรแมนติกไปแล้ว แต่เธอก็เก่งมากเลยนะ ในการประเมินสถานการณ์และจัดฉากพวกนี้ ฉันไปกินที่อื่นดีกว่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล่าของฮีโร่หรือนิยายรักโรแมนติก มันก็ดีกับฉันทั้งคู่แหละ เพราะช่วยกระจายชื่อเสียงของฉันได้ดีเลย มันคงจะดีถ้าฉันมีพรสวรรค์แบบอิซาเบลตอนที่พยายามฟื้นฟูวงตระกูล ฉันสงสัยจังเลยว่า เธอเดินทางถึงเมืองคานอยได้อย่างปลอดภัยหรือเปล่า ลุกขึ้นได้แล้ว เมฟิ พวกเราจะไปที่อื่นกัน
อยู่ที่นี่นี่หว่า เฮ้ย อะไรฟ้า
มีคนทะเลาะกันหรือไง มมไม่นะ หรือว่ามันจะเป็นคนของไอ้พอล วาย อะไรนั่น ที่จะมาปั่นป่วนเมืองหลวงด้วยเหมือนกัน ทุกคน หนีแล้ว กลิ่นมานานี่มัน แกกล้า หลบฉันงั้นหรอ ไม่ไม่ได้เจอกันนานเลยเนาะ แต่ว่านายไม่ล้อเล่นแรงกันไปหน่อยหรอ แล้วแกคิดว่าฉันต้องลำบากลำบนทำเรื่องทุเรศทุเรศเพราะแกไปตั้งขนาดไหนกันล่ะ ถ้าแกยังมีจิตสำนึกอยู่ แกก็ควรที่จะกลับมาที่เมืองหลวงพร้อมกับความเต็มใจ ที่จะต้องโดนฉันต่อยอย่างน้อยสักหนึ่งหมัดสิโว้ยแกไม่คิดงั้นหรือไง ไอ้คนสารเลวอกตัญญู ไอ้คุณเพื่อน ลูกชายคนที่สามแห่งตระกูลเนเรสเตอร์ ผู้สำเร็จโทษเอริกผู้อกตัญญู ชอน เนเรสเตอร์ อุ๊ย ดูสิ ใครมากันละเนี่ย เพื่อนรักเพื่อน love สุดมหัศจรรย์ของฉัน ชอนนี่เอง ไอ้เพื่อนสารเลว
อะไรกันน่ะ
แค่เพื่อนทักทายกันหรอกหรอ เห็นแก่พระเจ้าเธอต้องมาคอยตามล้างตามเช็ดให้เพื่อนอย่างแกเนี่ยฉันจะไปคาดหวังอะไรกับคนอย่างแกที่นิสัยเกินเยียวยาแล้ว
ฉันชักจะชอบเพลงของเจ้าแล้วสิ
ไหนๆฉันก็เกินเยียวยาแล้วนายก็เลี้ยงเบียร์ฉันหน่อยเซ่ ว้าวนี่แกยังจะมาให้ฉันเลี้ยงอีกทั้งที่แกเป็นเจ้าของรังมังกรแล้วเนี่ยนะนี่เป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะไอ้เพื่อนปีศาจเฮ้ยไม่ต้องเลี้ยงฉันล้อเล่นไม่เป็นไรฉันเลี้ยงเองแล้วความสัมพันธ์ที่โรยด้วยกลีบกุหลาบกับลูกสาวสิงโตสีน้ำเงินเป็นยังไงบ้างล่ะพวกเราไม่ได้มีความสัมพันธ์กันแบบนั้นไฟ ฉันไม่เชื่อแกหรอกพวกเราขอชาไทยกับชามะตูมครับอาหารก็ขอเป็นผัดไทยกับส้มตำไข่เค็มไอ้เพื่อนชั่วนี่เขาต้องสัมผัสได้ถึงความแตกต่างของมานาในตัวของฉันแน่แต่เขาไม่ทำอะไรเลยแม้แต่คำเดียวเขาคงจะรอจนกว่าฉันจะเป็นคนบอกด้วยตัวเองนั่นแหละทำไมแกทำหน้าตาจริงจังแบบนั้นไม่เหมือนตัวแกเลยนะหน้าขยะแขยงชะมัดทำอะไรกับหน้าตาของตัวเองหน่อยไม่ได้หรือไง
เขาพูดถูกหน้าตาของเจ้าโคตรทุเรศเลย
อาหารมาแล้วรีบกินก่อนที่มันจะเย็นเถอะ นายหมายความว่ายังไง น่าขยะแขยงเนี่ยนะนายไม่ได้ยินหรือไงหลังๆมานี้มีแต่คนชมว่าฉันหล่อนะว้ย แกยังติดหนี้ที่ต้องโดนฉันต่อยหมัดหนึ่งอยู่นะ เอาเถอะช่างเรื่องนั้นก่อนฉันเตรียมจัดโชว์ตามที่นายบอกในจดหมายหมดแล้วแต่ว่ามันจะไม่เป็นไรแน่นะถ้าเกิดนายต้องสูญเสียทุกอย่างไปจากโชว์นี้จะทำยังไง ไม่ต้องห่วงนะตอนนี้มีแค่สองอย่างที่สำคัญกับฉันกำจัดบารักผู้ที่พยายามจะฆ่าฉันลงไปในนรกให้ได้และการฟื้นฟูตระกูลเมวินเจอร์ให้เจริญรุ่งเรืองโดยที่ฉันจะทำให้ทั้งสองอย่างนี้เกิดขึ้นพร้อมกันในทีเดียวเลยตกลงฉันจะดำเนินการเตรียมความพร้อมตามที่นายบอกต่อไปก็แล้วกัน ยังไงก็เถอะคานน่ะแทบจะเหมือนตกนรกเพราะสิทธิ์การขุดสำรวจนั่นบ้าเอ้ยแย่แล้วแม่มดของตระกูลพวกเราต้องได้ยินข่าวลือนั้นแล้วแน่เลยแม่มดนายหมายถึงพิธาชาหรอใช่ดิถ้ายายบ้าคลั่งมังกรนั่นอาละวาดหลังจากที่ได้ยินข่าวลือแล้วก็แผนของพวกเราพังแน่ สิทธิ์ในการขุดสำรวจเป็นของโรงเรียนไปแล้วงั้นหรอ ใช่ครับเป็นของคณบดีบารักแห่งแผนกเวทมนต์ถัดไปแล้วครับเขาปล่อยให้เกิดเรื่องแบบนี้ได้ยังไงเตรียมพร้อมไปโรงพยาบาลเดี๋ยวนี้ฮานาบีสรุปให้ฉันฟังอีกครั้งเมื่อวานยังมีแต่ข่าวการดูถูกเหยียดหยามของตาแก่นั่นในหนังสือพิมพ์อยู่เลยแต่ตอนนี้มันเปลี่ยนไปแล้วงั้นหรอ
หนังสือพิมพ์ทุกฉบับลงข่าวเดียวกันหมดเลยครับต้องมีสาเหตุแน่ครับคณบดีบารักผู้ซึ่งได้รับสิทธิ์การขุดสำรวจแล้วกำลังสยายปีกข้อสังเกตการเลื่อนการเลือกตั้ง headmaster ออกไปตระกูลเนเรสเตอร์ประกาศสละสิทธิ์ในการชิงสิทธิ์การขุดสำรวจคาดการว่าเป็นผลมาจากแรงกดดันของพวกเฮกซาแกรมต่อให้ตระกูลเฮกซาแกรมกดดันพวกเราท่านพ่อก็ไม่สนใจหรอกแล้วชอนล่ะนายน้อยยังไม่มีปฏิกิริยาอะไรออกมาเป็นพิเศษเลยครับอะไรนะหลังจากที่เอาแต่บอกว่านี่เป็นของเพื่อนตัวเองอย่างนั้นอย่างนี้แต่ตอนนี้เขากลับนิ่งเงียบเนี่ยนะฉันเปลี่ยนเป้าหมายแล้วอะไรนะครับนายไม่เข้าใจอีกหรอสิทธิการขุดสำรวจรังมังกรน่ะไม่ใช่ของทั้งตระกูลพวกเราและก็ไม่ใช่ของโรงเรียนด้วยพวกนั้นกล้าหลอกฉันหรือขอฉันไปดูหนังหน้าหน่อยก็แล้วกันหน้าของไอ้คนเจ้าเล่ห์ปลิ้นปล้อนพวกนั้นน่ะตอนที่สามสิบหกฉันเปลี่ยนเป้าหมายแล้วอะไรนะครับนายไม่เข้าใจอีกหรอสิทธิการขุดสำรวจรังมังกรน่ะไม่ใช่ของทั้งตระกูลพวกเราและก็ไม่ใช่ของโรงเรียนด้วยพวกนั้นกล้าหลอกฉันหรือขอฉันไปดูหนังหน้าหน่อยก็แล้วกันหน้าของไอ้คนเจ้าเล่ห์ปลิ้นปล้อนพวกนั้นน่ะ Headmaster ของโรงเรียนอัสดอนถึงแม้มันจะดูเหมือนเป็นตำแหน่งหัวหน้าโรงเรียนสอนเวทมนต์ทั่วๆไปตำแหน่งของมันกลับเป็นสัญลักษณ์อันสูงส่งและมีอำนาจอย่างมากไม่เพียงแต่จะเทียบเท่ากับตำแหน่งมาควิสในแง่ของลำดับขุนนางแต่ตำแหน่งนี้ยังมีอิทธิพลมากพอทั้งในแวดวงวิชาการและการเมืองเทียบเคียงได้กับตำแหน่งผู้นำหอคอยของเฮกซาแกรมหัวหน้าอัศวินเวทมนต์แห่งราชวงศ์และตำแหน่งอื่นที่เทียบเท่ากันผู้วิเศษแห่งดวงดาวตำแหน่งอันทรงเกียรติในฐานะทายาทของอัสดอนเมลวินเจอร์วันนี้คือวันที่จะมีการเลือกตั้ง headmaster ผมขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติมาร่วมงานสำหรับอนาคตของโรงเรียนพวกเราอย่างที่ทุกท่านทราบการค้นพบรังมังกรอันล้ำค่าเป็นหนึ่งในเหตุการณ์ที่ไม่มีทางจะเกิดขึ้นได้อีกแล้วในประวัติศาสตร์และตรงจุดศูนย์กลางการค้นพบครั้งประวัติศาสตร์นั้นผมบารักอยู่ตรงนั้นถ้าทุกท่านเลือกผมผมจะก่อตั้งระบบที่จะทำให้พวกเราสามารถค้นพบสิ่งที่ยิ่งใหญ่แบบนี้ได้อย่างต่อเนื่องโห เขาคิดว่าโรงเรียนเป็นของเขาแล้วล่ะสิเขาคิดแบบนั้นทั้งๆที่ผู้สมัครคนอื่นยังไม่ทันจะมาถึงที่นี่เลยเอริกเขาจะจัดการเรื่องนี้ได้ด้วยตัวเองจริงหรอ เอริกเรตติ้งความชื่นชอบคณบดีบารักเพื่อดำรงตำแหน่ง headmaster สูงเป็นอันดับที่หนึ่งอย่างท่วมท้นเลยนะฉันรู้แหละว่านายวางแผนอย่างละเอียดรอบคอบแต่ว่ามีผู้สนับสนุนรับสินบนด้วยนะสิวิธีของนายเลยอาจจะใช้ไม่ได้ผลกับพวกเขาก็ได้นะดังนั้นพรุ่งนี้แหม พวกเขาอยากทำอะไรก็ตามสบายเลย นั่นเป็นสุนทรพจน์ที่ยอดเยี่ยมมากครับท่าน headmaster ฮ่าฮ่าฮ่าผมยังไม่ชนะการเลือกตั้งแต่คุณก็เรียกผมแบบนั้นซะแล้วผมจะทำตามที่ซีเอสตาต้องการแน่ถึงแม้คุณจะไม่ทำตัวแบบนี้ก็ตามดังนั้นไม่ต้องกังวลไปหรอกผู้สมัครคนอื่นกำลังกล่าวสุนทรพจน์กันอยู่พวกเรามาคุยกันต่อทีหลังก็แล้วกันนะถ้างั้นผมจะเชื่อมั่นในตัวของคุณก็แล้วกันใช่แล้วไม่มีอะไรให้คนอย่างฉันผู้ซึ่งกำลังจะได้เป็น headmaster ต้องกังวลไปหรอกนะฉันไม่ได้ตั้งใจจะช่วยคนแบบพวกแกตั้งแต่แรกด้วยซ้ำอีกไม่นานฉันจะได้ยืนเคียงบ่าเคียงไหล่กับผู้นำหอคอยแห่งเฮกซาแกรมแล้วอะไรทำให้แกคิดว่าฉันจะช่วยกลุ่มที่ไม่มีรากฐานอะไรเลยอย่างซีเอสตาล่ะการเหยียบย่ำพวกแกก็คงจะง่ายเหมือนปอกกล้วยเข้าปากหลังจากที่ฉันได้กลายเป็น headmaster แล้วนั่นแหละ และนั่นก็เป็นการกล่าวสุนทรพจน์ของผู้สมัครทั้งเจ็ดคนครับการโหวตจะเริ่มในเร็วๆนี้แล้วดังนั้นได้โปรดประจำที่นั่งของแต่ละท่านด้วยครับเอริก พี่ทำไมพี่ถึงไปอยู่ตรงนั้นฟ้าคุณไม่เข้าใจหรือไงว่าสถานที่นี้คือที่แบบไหนเลดี้แห่งตระกูลเนเรสเตอร์ที่นี่ไม่ใช่สมาคมศิษย์เก่าแต่เป็นที่นั่งสำหรับการเลือกตั้งที่สำรองเอาไว้ให้เฉพาะผู้นำแห่งเฮกซาแกรมเท่านั้นคุณกำลังบอกว่าฉันไม่รู้อย่างนั้นหรอคะฉันรู้ดีเลยล่ะค่ะเพราะฉันมาร่วมงานในฐานะตัวแทนของผู้นำตระกูลเนเรสเตอร์ค่ะยิ่งไปกว่านั้นฉันเชื่อมั่นว่าฉันไม่เหมือนคนที่อยู่ที่นี่คนอื่นหรอกนะคะฉันรู้ดีเลยล่ะว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้นที่นี่พพพี่เห็นฉันหรอ ไม่นะพี่รู้อะไรบางอย่างมางั้นหรอ
ได้โปรดตั้งใจฟังกันด้วยนะครับผมมีประกาศที่ต้องแจ้งให้ทราบเกี่ยวกับการโหวตก่อนที่จะเริ่มการเลือกตั้งดังนั้นผมขอให้ผู้โหวตทุกท่านนั่งประจำที่และอย่าส่งเสียงดังด้วยครับทุกท่านคงจะได้รับคริสตัลเวทมนต์แล้วท่านสามารถตรวจสอบข้อมูลของผู้สมัครโดยใช้ลูกแก้วคริสตัลนี้และเลือกโหวตเพียงแค่หนึ่งคนจากผู้สมัครทั้งหมดเจ็ดคนผลลัพธ์จะถูกประกาศหลังจากที่ทุกท่านโหวตเสร็จสิ้น
ฉันรอคอยวันนี้มานานแสนนาน สุนทรพจน์ที่ฉันกล่าวไป จะดึงความสนใจของใครก็ตามที่เกี่ยวข้องกับโรงเรียน และจะทำให้ฉันสามารถร่วมมือกับหอคอยเวท รวมถึงราชวงศ์ด้วย และไม่เพียงแค่นั้น ฉันได้ตกลงกับตัวแทนที่มีสิทธิ์เลือกตั้งเกือบทุกคนแล้ว ดังนั้นประกาศมาเลย ประกาศดังๆ
ถ้างั้นผมจะประกาศผลแล้วนะครับนอกเหนือจากการโหวตของตระกูลเมลวิงเจอร์ผู้ซึ่งวันนี้ไม่ได้เข้าร่วมงานด้วยบุคคลที่ได้รับการโหวตสูงที่สุดก็คือ
ประกาศเลย
บ้า
เดี๋ยวก่อน
อะไรนะใครกล้ามาขัดจังหวะพิธีการเลือกตั้งอันศักดิ์สิทธิ์กัน
เออ ลุยเลย เอลริก ผู้นำตระกูลเมลวิงเจอร์ เอลริก เมลวิงเจอร์ ในฐานะดยุคดวงดาวอันเจิดจรัส และตัวแทนที่มีสิทธิ์ในการเลือกตั้ง ผมมาใช้สิทธิ์ แม้จะเป็นเสียงเล็กๆ แต่ก็มีสิทธิ์ในการโหวตที่สำคัญนี่ครับ
เอริก เมลวิงเจอร์
ความน่าอับอายแห่งตระกูลเมลวิงเจอร์นะหรอ
นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เขาควรจะอาการโคม่าไม่ใช่หรือไง เอริก
ไอไอไอเด็กเปรตนั่นมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง
นักเรียนเอริก การขัดจังหวะแบบนี้หมายความว่ายังไงกันแน่ เป็นแค่นักเรียนแท้ๆ กล้าดียังไงถึงมาป่วนการเลือกตั้ง headmaster
ถ้าทางทุกท่านจะไม่ค่อยสนใจกฎหมายของจักรวรรดิกันนะครับ ตอนนี้ผมไม่ได้มาที่นี่ในฐานะนักเรียนของโรงเรียนแห่งนี้ แต่มาในฐานะดยุคของจักรวรรดิและฐานะผู้มีสิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งต่างหากครับ ตำแหน่งเก้าอี้ตรงกลางที่ว่างอยู่ เป็นเก้าอี้ของตระกูลเมลวิงเจอร์ ไม่ได้เอาไว้ให้ผู้นำตระกูลเมลวิงเจอร์นั่ง เพื่อจะได้เป็นเกียรติในการเลือกตั้ง headmaster หรอกหรอครับ ถึงแม้ผมจะดีใจที่ผู้นำตระกูลเมลวิงเจอร์ดูเหมือนจะมีสุขภาพที่ดี แต่ผมไม่แน่ใจว่าทำไมคุณถึงทำตัวแบบนี้ ทั้งที่การเลือกตั้งจบลงแล้ว โชคไม่ดีเลยนะครับ การโหวตจบลงแล้ว ดังนั้นประกาศ
หลักเกณฑ์การเลือกตั้งของโรงเรียนอัสดอน ข้อที่เจ็ด วรรคสอง หากประเด็นข้อสงสัยเกี่ยวกับพฤติกรรมของผู้สมัครถูกค้นพบก่อนที่จะจบการเลือกตั้ง การโหวตใหม่อีกครั้งอาจเกิดขึ้นได้ ตราบใดที่สมาชิกผู้มีสิทธิ์โหวตส่วนใหญ่เห็นด้วย ผมดยุคดวงดาวอันเจิดจรัส เอริก เมลวิงเจอร์ ขอเปิดโปงว่าผู้สมัครตำแหน่ง headmaster บารัก ไม่มีคุณสมบัติที่จะเป็นผู้สมัคร เพราะมีเรื่องน่าสงสัยเกี่ยวกับการปลอมแปลงเอกสารส่วนตัว และการฆาตกรรมดยุคดวงดาวอันเจิดจรัสครับ